ทำให้กล้ามเนื้อเกิดการเกร็ง แล้วก็เก็บพลัง ดันนิ้วเท้าเข้าหาตัวนะครับทำให้ฝ่าเท้าสบายพร้อมกับเก็บพลังนะครับ รวมพลังเตรียมเคลื่อนไหวนะครับขอท่านเชิญชมอาจารย์แสดงท่าต่อไปได้นะครับเชิญเลยครับ
วิดีโอนี้จะเห็นว่าเป็นดอกไม้จะบานก่อนจะบานเนี่ยเขาต้องเก็บพลังของเขาก่อน เขาต้องเก็บพลังของเขาก่อน เป็นโบตุมแล้วค่อยๆบานทีละนิดทีละนิดทีละขีดทีละขีด เช่นเดียวกันมนุษย์เราก็เหมือนกันเวลาเราออกกำลังกายเราก็ต้อง รวมพลังไว้แล้วแล้วก็ค่อยๆคลายออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวกรุณาชมท่าที่ผมทำมีท่าย่อยสามท่าเคล็ดลับเดี๋ยวผมจะทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกทุกท่าน เอา ตะกี้ผมเห็นบางคนเนี่ยทำอย่างนี้ได้บางคนเห็นทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ก็คือกรุณา ทุกๆครั้งต้องชิดเข่าต้องชิดเข่าแล้วก็ ขาก็ต้องติดกันอย่าหนึ่งขึ้นลงอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่ต้องติดกันจะขึ้นก็ขึ้นจะเอาใช้ ไปเท้าเข้าหาตัวเองก็เข้าหาตัวเองก็ต้องติดกัน ออกไปก็ต้องติดกันนะครับ ท่าที่สองก็คือท่าที่สองนี้เราทำแบบนี้ เอาเข่าขาเนี่ยมาตรงที่มาพยายามใกล้กับ หัวหน่าวของเรา นะผมคิดว่าทุกท่านต้องเข้าใจคำว่าหัวหน่าวไหมนะฮะก็คือตรงหัวหน่าวนี้เราพยายามจะใกล้ชิดกดเข้ามา อันนี้ก็คือรวมพลังนะเรารวมแล้วเราจะขึ้นไหวแล้ว อันนี้เป็นท่าย่อยที่หนึ่ง เคล็ดลับอยู่ที่เรา กดปลายเท้าอย่าไปกดทั้งตัวทั้งขา เราต้องกดปลายเท้า เข้าหาตัวเอง เข้าหาตัวเองเข้าหาตัวเองเข้าหาตัวเอง เก่งไว้ ท่าย่อยที่หนึ่งท่าย่อยที่สอง ม้วนขา เอาขาม้วนเข้าไป แล้วก็ตัวก็จะเกร็งขึ้นมาเสร็จแล้วกระดูกสันหลังต้อง ใช้กระดูกสันหลังเนี่ยยืดออกไปแล้วก็รู้สึกว่า ขาที่เรา ม้วนอยู่เนี่ยเหมือนกับ ขาของ มังกรอ่ะเขาจะเคี้ยวคนก็คือ นะ ม้วนเข้ามา เสร็จแล้วคลายออกไป คลายออกไป เนี่ยกลับคันเลยนะอันนั้นก็คลายอันนี้ก็เสร็จแล้วมือกับขาเนี่ยจะประสานจะจับกัดก่อนมือเนี่ยพยายามจะเอาขาขึ้น แต่เท้าเนี่ยพยายามจะออกไป